ว่าไง คุณอยู่ไหนล่ะ
เอ่อท่านขึ้นไปรอข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันตามขึ้นไป คนอื่นจะได้ไม่สังเกตค่ะ ถ้าทางคุณอำพรเนี่ยคงจะสงสัยแล้วนะว่าท่านทวีปมีชู้
คุณก็เลยจะหาแพะรับบาป
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอำพรยังไม่รู้ว่าใคร ก็คงยังไม่เลิกติดตามท่าน เอานี่ไปให้คุณอำพร